เปิดกล่องนิทาน แล้วโดยเสียงเบาๆและออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
ตอน เสียงวิเศษที่หายไป ณ กระท่อมหลังน้อยกลางป่า พี่หมีและกระต่ายน้อย นั่งล้อมกล่องวิเศษที่ส่องแสงอ่อนๆ ทุกคืน กล่องนี้จะพาพวกเขาเดินทางไปผจญภัยในโลกแห่งความฝัน และการเรียนรู้ คืนนั้นเอง กล่องวิเศษเปล่งเสียงขึ้นว่า คืนนี้เราจะออกเดินทางไปยังเมืองเงียบงัน เมืองที่เสียงวิเศษได้หายไป ทั้งสองตื่นเต้น รีบเตรียมตัวออกเดินทางทันที ด่านที่หนึ่ง เมืองที่ไม่มีเสียง เมื่อพี่หมีเปิดกล่องวิเศษ แสงสีรุ้งก็เปล่งประกายออกมา เสียงแรกที่เมืองนี้ได้ยินในรอบหลายปี กล่องวิเศษ ภารกิจวันนี้คือ ตามหาเสียงวิเศษที่หายไป เมื่อมาถึงเมือง พวกเขาพบว่าที่นี่เงียบมาก ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงหัวเราะ เด็กๆก้มหน้า ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก แม้แต่จะทักกันเบาๆ พี่หมี ทำไมที่นี่ไม่มีใครพูดกันเลยล่ะ อาจเพราะทุกคนกลัวจะพูดผิด หรือกลัวคนอื่นไม่ฟัง เลยเลือกที่จะเงียบไงล่ะ ทันใดนั้น แสงจากกล่องวิเศษชี้นำไปยังสวนแห่งหนึ่ง ด่านที่สอง ดอกไม้ผู้ไม่กล้าเปล่งเสียง ในสวนเงียบสงบ ดอกไม้บานสวยงาม แต่ไร้เสียงนกร้อง หรือเสียงลมพัด ทำไมเธอไม่ร้องเพลงล่ะ เมื่อก่อนฉันเคยร้องนะ แต่ไม่มีใครฟังเลย ก็เลยเลิกพูด เลิกร้อง แต่ถ้าเธอไม่พูดออกมา เราก็จะไม่มีวันรู้ว่าเธอคิดอะไรไงล่ะ การพูดออกมาคือการบอกโลกว่าเราเป็นใครนะ ดอกไม้จึงลองเปล่งเสียงอีกครั้ง เสียงเพลงค่อยๆดังขึ้น ผีเสื้อโบยบิน และดอกไม้รอบๆก็เริ่มสั่นไหวตามจังหวะเสียง เมื่อดอกไม้กล้าเปล่งเสียง โลกก็ฟังและตอบกลับด้วยรอยยิ้ม แล้วแสงจากกล่องก็นำทางไปยังหอคอยเสียงสะท้อน ด่านที่สาม หอคอยเสียงสะท้อน ในหอคอยกลางเมือง มีเสียงเดิมๆดังวนไปวนมา ไม่มีใครกล้าพูดสิ่งใหม่ๆ ทุกคนแค่พูดตามคนอื่น เพราะกลัวถูกหัวเราะ กล่องวิเศษ เสียงใหม่เกิดจากความกล้า ไม่ใช่การลอกตาม พี่หมีถามกระต่ายน้อย เธอลองพูดสิ่งที่เธอคิดเองจากใจสิ หนูคิดว่าหนูอยากให้เมืองนี้กลับมามีเสียงหัวเราะอีกครั้ง เสียงนั้นดังกังวาน เสียงของกระต่ายน้อยแทนที่เสียงเก่า ถ้าเรากล้าพูดในสิ่งที่คิด เสียงของเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น จากนั้นแสงจากกล่องวิเศษส่องไปยังลานกว้างใจกลางเมือง ด่านที่ 4 การประชุมใหญ่ของเมืองเงียบงัน ที่ลานกลางเมือง พี่หมีเชิญชาวเมืองมารวมตัว แต่ไม่มีใครพูด ทุกคนยังกลัว ถ้าทุกคนไม่พูด เราจะไม่รู้เลยว่าเราคิดอะไร รู้สึกอะไร และไม่มีใครเข้าใจกันเลยนะ เงียบไปสักพัก เด็กชายคนหนึ่งยกมือขึ้นอย่างกล้าๆกลัวๆ แล้วพูดว่า ผมคิดถึงตอนที่แม่อ่านนิทานให้ฟัง ผมอยากให้แม่เล่าอีกจัง เสียงนั้นจุดประกาย เด็กๆ คนอื่นๆ เริ่มพูดบ้าง คุณลุงเริ่มเล่าเรื่อง คุณป้าร้องเพลงเบาๆ เสียงหัวเราะ เสียงตบมือ เสียงทักทาย ค่อยๆ กลับคืนมา เสียงแรกอาจยากที่สุด แต่ถ้ามีคนกล้า คนอื่นก็จะกล้าตาม เมื่อเสียงวิเศษกลับคืน เมืองเงียบงันก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองกล้าพูด เด็กๆ ทุกคนได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราไม่พูด ไม่มีใครจะรู้ว่าเราคิดอะไร เสียงของเราอาจช่วยคนอื่นได้ ถ้าเรากล้าพูดออกมา คืนนั้น กล่องวิเศษ พาพี่หมีและกระต่ายน้อย กลับสู่กระท่อมหลังน้อยกลางป่า พร้อมเสียงกระซิกสุดท้าย ภารกิจแห่งเสียงสำเร็จ เพราะพวกเจ้ากล้าที่จะพูด ราตรีสวัสดิ์ เด็กกล้าพูด